สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง มุมแฟน แมนยู ก่อนจะเริ่มอัปเดตข่าววันนี้ หากชื่นชอบ รบกวนฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจคอบเบนส์ครับ รายงานว่าอัฟลัมเกลเซอร์เนี่ย จะมีการพูดคุยฮะกับนายทู Foundation ของฝั่งชีคยาซิม และพูดคุยกับเซอร์จิมรัดคลิฟในสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็กำลังติดต่อกับเรนกรุ๊ปอยู่ด้วยนะฮะ หากชีคยาซิมเนี่ยเพิ่มข้อเสนอของเขา ก็คาดว่าจะไม่มีการเปิดเผยอย่างแน่นอน การพูดคุยครับมีความไหลลื่นมากขึ้น และหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับข้อเสนออย่างเป็นทางการ โดย ไนน์ ทู Foundation เนี่ยยังคงมั่นใจครับว่าพวกเขายังคงอยู่ในการแข่งขันในการซื้อแมนยูนี้นั่นเองครับ ข่าวร้ายของทีมเรานะครับ ก็คือมาเซล ซาบิเซอร์ฮะ น่าจะหมดสิทธิ์ช่วยแมนยูของเราจนจบฤดูกาลแล้วนะครับ หลังจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บ ทางฝั่งฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าว tier สองเนี่ย ก็ได้รายงานนะครับว่าแมนยูเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจอนาคตของซาบิเซอร์ การหารือกับบาเยิร์นจะมีขึ้นในสัปดาห์หน้า ซึ่งแน่นอนนะครับว่าซาบิเซอร์เนี่ยต้องการครับที่จะอยู่ต่อกับเราอย่างแน่นอนฮะ ก็หลังจากที่เมื่อวานนะครับมีสื่อท้องถิ่นของนาโปลีเนาะรายงานว่าคิมมินแจเนี่ยเลือกย้ายไปแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด วันนี้ครับฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าว tier สองนะครับออกมารายงานเรื่องนี้เช่นกันว่าคิมมินแจเนี่ยอยู่ใน list ของแมนยูครับตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมาแต่ยังไม่มีการตกลงครับหรือตัดสินใจในตอนนี้ เงื่อนไขการจ่ายเงินค่าฉีกสัญญาเนี่ยจะมีผลในเดือนกรกฎาคมนี้เท่านั้น และในขณะที่แมนยูครับสนใจกองหลังรายนี้เนี่ยทางนาโปลีครับต้นสังกัดของเขาเองเนี่ยก็ยังพยายามยื่นข้อเสนอใหม่ให้กับเขาอยู่เพื่อต่อสัญญาเขาออกไปครับ อย่างที่บอกในคลิปเมื่อวานนะครับว่าข่าวยังไม่น่าเชื่อถือมากนักยังไงก็ต้องรอติดตามนักข่าว tier สูงๆรายงานอีกครั้งครับในอนาคต นอกจากนี้ครับฟาบริซิโอ โรมาโนเนี่ยก็ยังรายงานถึงมิดฟิลด์ของเลสเตอร์ซิตี้ด้วยเช่นกันนะครับนั่นก็คือยูริเตเลมองหนึ่งในมิดฟิลด์ที่แมนยูเนี่ยเคยให้ความสนใจเตเลมองครับจะออกจากเลสเตอร์เมื่อจบฤดูกาลนี้เพราะสัญญาเขากำลังจะหมดลง มีความเข้าใจกันว่าเขายังไม่ได้ตกลงกับสโมสรใดเลยนะเรียกว่ามีข้อเสนอมากมายครับสำหรับเขาแต่ตอนนี้เขามุ่งมั่นไปถึงเกมการแข่งขันที่เหลืออยู่ของเลสเตอร์ซิตี้และหลังจากนั้นครับจบฤดูกาลปุ๊บเนี่ยเขาจะพิจารณาทางเลือกของเขาในอนาคตอีกครั้งครับว่าจะไปที่สโมสรใดนั่นเอง ทั้งหมดนี้ครับคือข่าวของคลิปนี้ ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ